เอาเก็บผ้านี้ด้วยเนี่ยมันมีม้วนอยู่เนี่ยนะ ก็ เพื่อนมากเลย เอาม้วนผ้าออกมา ถอดเข็มหมุดออกม้วนเลยครับ เนี่ยเอาผ้าขึ้นมาม้วนมันอยู่ข้างล่างเอาม้วนออกมา คนหนึ่งมาจับฝั่งนี้อีกคนที่ม้วนก็ม้วนไป ว้าว มืออาชีพลงดี เอาม้วนออกมานะมันม้วนอยู่ข้างล่างเอาม้วนออกมา เออ ม้วนเลยครับ ม้วนมาม้วนมา ม้วนดีๆ เพื่อนมาก ม้วนมามันอยู่ตรงนี้ ม้วนมาตรงนี้
อันนี้ของกิจการไหมคะ
ไม่ไม่รู้ครับหาหาดูครับผมก็ไม่รู้ ต้อง มีชื่อหรือเปล่า
มีมีค่ะมีค่ะ ครับคุณยาย
เออคนหนึ่งก็มาจับฝั่งนี้ไงสองคนก็ม้วนม้วนเข้ามาเนี่ย เออมันจะได้เออมันจะได้เป็น เข้ามา แล้วก็เอามาฝั่งนี้เลยยกมาฝั่งนี้เดี๋ยวมาม้วนฝั่งนี้เลยยกมา มันจะได้ง่าย
มีไหมอ่ะ
ยกมาฝั่งนี้เลยครับ เออยกมาแล้วก็ม้วนมา โอ้ทำตั้งนานแล้วแต่แป๊บเดียว แป๊บเดียวทำตั้งนาน เสร็จหรือยังวางกระเป๋าครับ เอามาใครจะใครจะมาถ่ายรูปข้างหน้ามา
ไม่แล้วเขาทำยังไงเขาทำยังไง
อะไร
ป่าจะดูว่าเขาทำยังไง
เพราะเขาก็หักครึ่ง
แล้วเขาก็
อันนี้อย่าเพิ่งเก็บ อันนี้เอาไว้ก่อน เอามาใครจะถ่ายรูปมาครับเร็วถ่ายรูปเดียว เนี่ยมายืนตรงนี้ อย่าเพิ่งเก็บพอก่อนตรงนี้ยังไม่เก็บ ยังไม่ได้บอกให้เก็บเลยนี่พังของเขาแล้วเนี่ย
อ้าว ใส่คืน ใส่คืน
ใส่คืนยังไง
ก็หนูเห็นเพื่อนทำ
ให้เก็บแต่ข้างหลัง
เอ้า
เรียบร้อย
อ้าวใครพามาเก็บ
หนูว่าเก็บแม่หนูอะ
ไป ตายแล้ว
ไม่จะดู
อ้าวแล้วทำไงวะเนี่ย
ใครทำ
มีเทคนิค
เอามาใครจะถ่ายรูปเดียวไปยืนแล้วจะได้ถ่ายรูป
ใครจะถ่ายค่ะ
อุ้ย ถูกหรือเปล่าไม่รู้เว้ย
น่าจะพังอยู่
เอ๊ะใครจะถ่าย